ยำมะเขือเปราะหยิบเมนูอร่อยจากสวนในบ้านมาทำกันค่ะ เริ่มจากเก็บมะเขือเปราะมาก่อนเลยค่ะ แล้วตามด้วยมะนาวค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ยังมีพริกขี้หนูนะคะ ที่ไม่ต้องเก็บแล้วนะคะ เพราะว่ามีอยู่ในตู้เย็นแล้วค่ะ แล้วนำมะเขือเปราะและมะนาวไปล้างนะคะ แล้วก็นำมาหั่นค่ะเพื่อนๆ แช่ไว้ในน้ำเกลือค่ะ หรือน้ำเปล่าก็ได้นะคะ เพื่อกันไม่ให้สีของมะเขือเปลี่ยนสีนั่นเองค่ะ ไปโขลกพริกสดกระเทียมรอไว้เลยนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว
คลุกคลุกคลุกให้น้ำตาลมะพร้าวละลายก่อนค่ะ
นำมะเขือเปราะมาโขลกเลยค่ะเพื่อนๆ โขลกให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำมะนาวแล้วก็น้ำปลาตามไปด้วยเลยนะคะ จะได้อร่อยนัวๆเลยค่ะปรุงรสได้ตามชอบได้เลยนะคะ
ปรุง
โรยแครอทลงไปค่ะ ใครชอบปลาร้าก็ใส่ลงไปได้นะคะ โรยหน้าด้วยเม็ดแมคคาเดเมียค่ะ แต่งจานด้วยไข่ต้มผ่าซีกนะคะ เพียงเท่านี้ก็อร่อยเลิศแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ